ครับ ตอนนี้อยู่กมลาไสยครับพี่น้อง อยู่พระธาตุยาคูครับ
เออทำไมสวยจัง เอาแต่สีชมพูสีเหลือง
พี่น้องครับมื้อนี้มาพระธาตุยาคูครับ อำเภอกมลาไสยบ้านหนองแปนครับ นะครับ เป็นงานพระธาตุครับ พระธาตุยาคูนะครับก็จะเป็นทะเลธุง ก็จะเป็นทะเลธุงครับ อันนี้เข้าไปเนี่ย เออ
ถ่ายอีกถ่ายอีกเร็วหันหน้าไปใส่พระธาตุ
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้เดี๋ยว
เวลามันเอาไปอัด มันคงจะไม่อันนี้นะ เอานั้นไหมอ่ะพี่เหมียวอ่ะ เอาโทรศัพท์พี่ดาว คนกับมาถาม ว่าเออ ขึ้นหน่อย
อ่ะนะครับ ทิวทัศน์ก็สวยงามนะครับ พี่น้อง ทิวทัศน์ก็สวยงามครับ อ่า แต่ว่ามันก็สิร้อนจักหน่อยครับ ร้อนนิดนึงนะครับ อ่าแต่ว่าผมก็ลืมเอาโดรนมา ไปนะครับ เอาถ่ายเลยลูกถ่ายเลย คู่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวน้าถ่ายให้ เดี๋ยวลุงถ่ายให้ อ่า บ้านแต่ละอำเภอครับ มันเอ็ดเป็นเฮือนเป็นซาน
หอนย่ามเก็บถูกนั่นแล้ว เอาครับ จะเที่ยงแล้วเนาะก็ขอ ให้ ขอให้เขียวขอให้ได้แค่เขียวนะครับแต่กันเอามาให้รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามร้อยเอาเลยอยากได้รางวัลไหนอธิษฐานเอา
ครับ โอ้สวยงามครับ
มีหาร้อยรางวัล
อืมก็สวยอยู่ครับ
ไปนะครับ
ครับวันนี้จากอำเภอสหัสขันธ์ โอ้นะครับ แล้วมันจะมีจุดถ่ายรูปอยู่นะครับ เดี๋ยวจะย่างไปเบิ่งอันนี้ก็จะเป็น เอ่อรอบๆนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะเอาโดรนมาบิน ครับก็จะฟาร์มควรก็จะมีของกินครับ อ่า
เอาที่เรียบร้อยนะครับเฮาก็ต้อง
มาไปถ่ายให้
เหตุตามระเบียบนะครับ เพื่อพี่น้องในบ้านสักการะมากราบไหว้นะครับก็สิได้เบิ่งแล้ว สวยงามนะครับสะอาดหูสะอาดตา นะครับ
โอ้ยบ่อ้วนดอก
พนักงานเฮากับบ้านมากก็เห็น
ว่าถ้า background สี
ประสบการณ์นะครับ
เนี่ย
ไฟเฮาก็ไหม้
เอากล้องหน้าเด้
ลุกลามอยู่ในสถานที่หม่องว่าง
เอาเดี๋ยวนะครับอ่าหนึ่งสอง อ่าอีกรวมนะครับหนึ่งสอง ครับตอนนี้ก็มาฮอดพระโตพระธาตุแล้วครับ อ่านะครับอันนี้ก็จะเป็นลานที่เพิ่นรำบวงสรวงนะครับเรื่องที่ผ่านมานะครับนี่ก็เป็นเวที นะครับ ครับอ่านะครับพี่น้องเดี๋ยวสิย่างไปทางพุ่นครับ
ตายออกมากี่ที่แก
กองอำนวยการมาบูชา ดอกไม้ อธิษฐานเนาะค่ะเอาสิ่งดีๆเอาโชคเอาชัย เอาความเจริญ
ครับเพิ่นก็จะมีบางคนก็จะมาบวงสรวงครับมาไหว้สักการะครับ อ่านะครับ ครับ ก็สีแดดฮ้อนจังหน่อยครับพี่น้อง คนนะครับมีเบิดทุกสีสวยงามครับเหลืองม่วงชมพูแดง ครับหลากสีเขียวก็มีครับ อ่าแต่ว่า อากาศก็เริ่มเย็นลงมาแล้วครับบ่ฮ้อนแล้ว มองเข้าไปมองบ้านโบราณครับ เฮือนอีสานเมืองฟ้าแดดสูงยางครับสาวผู้ไทย
สิงสถิต
ก็จะเป็นที่มูลนิธิทำบุญของพระธาตุยาคูนะครับ ครับอันนี้สวัสดีครับอันนี้ครับสาวผู้ไทยครับอันนี้สาวผู้ไทยสาวสาวผู้ไทยบ้านเลอครับอันนี้นะ
ไทยไปเลยบ่ อันนี้ผู้ไทยผู้ผู้ลาวคนงามนี่
<laughs> ครับอันนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นเอ่อให้บูชามันบ่ครับแม่ครับ
บูชาตามกำลังศรัทธาค่ะ
บูชา อ๋อครับ
ค่ะ
นะครับตามกำลังศรัทธานะครับอันนี้
จัดงานวันที่สามที่เปิดได้ครับเชิญนะครับเข้ามา บูชานะครับสักการะองค์พระธาตุยาคูนะครับทางกองบริการของเรามีดอกไม้ ธูปเทียนนะครับไว้ให้ท่านบูชาตามกำลังศรัทธานะครับ
นะครับ
เชิญนะครับที่กองบริการนะครับหลังจากที่ท่าน
อันนี้ก็ เป็นนักท่องเที่ยวครับ อัน
กราบไหว้สักการะองค์พระธาตุยาคูเพื่อชมบรรยากาศความงามของทะเลธุงอีสาน
ท่องเที่ยวนะครับที่เพิ่นกับมาก็มาจากจังหวัดใดครับ
หนึ่งเดียวในโลกนะครับทะเลธุงอีสานนะครับ
อ๋อขอนแก่นครับ
นะครับ
ร้อยเอ็ด
หลังจากที่ท่าน
อันนี้มาจากร้อยเอ็ด
ร้อยแก่น
ถ่าย
นะครับ
อีสานค่ะร้อยแก่น
ภาพนะครับแชะนะครับ เชิญ
เมืองบ้านโบราณนะครับ
เชิญนะครับเข้าที่
อ่านี่เข้าซุ้มของบ้านโบราณ
ช็อปนะครับ ซ้ายมือนะครับก็จะเป็นเงินของ อำเภอนามนนะครับอำเภอนามนนาโพ
อันนี้เป็นเฮือนเมืองกาฬสินธุ์ครับอันนี้
นะครับ
เออ
คำม่วงนะครับเงินคำม่วง
เป็นเฮือน
เงิน
อันนี้ก็เป็นเฮือนครับเดี๋ยวเขาจะขึ้น
เขาวงนะครับพอดีของเรานะครับ
ครับ เฮือนกาฬสินธุ์นะ
ฝากประชาสัมพันธ์นะครับทุกท่านที่เข้ามาเที่ยวชมชิม
ฮะ อ๋อครับ นี่นะครับ อันนี้คือเจ้าของร้านนะครับ เจ้าของร้านคือคือเจ้าของเฮือน
หรือถ้วยแก้ว
ครับอ่านี่เป็นบ้านกาฬสินธุ์นะครับ
ที่ท่านได้ดื่มได้กินเรียบร้อยแล้ว
ครับ อย่าลืมมาอุดหนุนคุณแม่ด้วยนะครับ อันนี้เป็นทั้งเสื้อทั้งเอ่อทั้งเสื้อทั้งซิ่นแล้วก็ผ้าเสื้อผู้ไทยนะครับลายปัก อันนี้ปักมือนะครับ
โบราณสถานนะครับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
เดี๋ยวผมไปยางก่อนแม่
เพื่อรักษาภาพบรรยากาศนะครับขยะในมือของท่านนะครับ ถือนำ
ครับ
เก็บออกไปด้วยนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ที่จุด
ครับ อันนี้นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์จาก
ของงานนะครับ
อำเภอไหนนะครับ
ตำบลหนองแปนจะกำหนด
อำเภอเมืองนะครับ
ร้านมนตาธิการค่ะ
ครับผมอำเภอเมืองครับผม อันนี้นะครับ
อันนี้จะเป็นงาน handmade ค่ะ
น้ำถ้วยแก้วได้ดื่มได้กินหรือ
ทางนี้ก็จะเป็น
ถือสินค้านะครับถุงพลาสติกแล้วนะครับถ้าหากเป็นขยะที่ท่านใช้แล้วนะครับ ขอความร่วมมือนะครับเพื่อ
ครับ อันนี้ผืนเท่าไหร่ครับผ้า
อันนี้ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบนะครับ
แม่ชมนะคะ
ครับครับเชิญนะครับเด้อพี่น้องเด้อครับอาจะเข้าก็จะไปบ้านเอ่อเฮือนหลังอื่นต่อนะครับ
ผู้ประกอบการนะครับแม่
ครับ เมื่อกี้เป็นเฮือนเมืองกาฬสินธุ์อันนี้เป็นเป็นเฮือนของอำเภอกมลาไสยนะครับอ่าเราจะขึ้นไปเบิ่งครับ ครับก็จะขายของคือกันครับ อันนี้ก็เป็นเฮือนนะครับ แต่แต่ละหลังกับสิบ่คือกันนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเฮือนของสมเด็จนะครับ บ้านของอำเภอสมเด็จนะครับ นะครับเดี๋ยวจะเข้าไปเบิ้งครับ อันนี้ก็ขายเบิร์ทุกอย่างครับ ของกิน <laughs> ตำมะคุงปิ้งไก่มีเบิร์ดครับ <laughs> ครับอันข้างบนบ้านเพิ่นก็จะขายพวกเสือครับ เป็นเสื้อลายปักภูไทยนะครับปักมือผ้าไหมแพรวานะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันนะครับ
เลยค่ะ ขึ้นไปชมเลยค่ะ ไปถ่ายเลยค่ะ
ครับ
ประชาสัมพันธ์นะครับ
นะครับขึ้นมานะครับก็ครับครับเพื่อนสมัยโบราณนะครับเขาก็จะมีเตาสมัยแต่ก่อนก็จะอาจจะสีดังไฟอยู่บนบ้านแล้วก็ตรงนี้ดินนะครับขึ้นมาเพื่อตัวนี้ก็จะเป็นเตาของคนโบราณนะครับ
ครับประชาสัมพันธ์ไปยัง
เป็นเฮือนยางตลาดนะครับ
สำหรับวิทยุสื่อสารนะครับ
เฮือนยางตลาด
ก็ต้องนำคืนที่กองกำกับการแล้วก็ให้ผู้จะรับมารับ
ครับ กินข้าวบ่เฮาบ่ <laughs>
วิทยุสื่อสาร
เอาเอาน้ำขวดได้บ่น้ำเปล่าน้ำเปล่าน้ำเปล่า
ทางกองอำนวยการครับ หัวหน้าสายันครับ
ครับ เพิ่นก็ออกบูธนะครับให้เป็นร้าน
วันนี้ก็เพื่อเตรียมนะครับก็เตรียมพร้อม
อาหาร อันนี้คือเป็นบ้านของยางตลาดนะครับ
ต่อไปครับ
ครับ
ครับสำหรับดอกไม้ธูปเทียนนะครับ
ครับ
ท่านพี่น้องแวะมานะครับที่กองอำนวยการนะครับ
มีการแสดงกับเป็นเสื้อผ้าคือกันครับเป็นสินเป็นเสื้อปัก
บูชา
นะครับ
แล้วก็ไป สักการะนะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คู่บ้านคู่เมือง
ครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปเบิ้งบนบ้านนะครับ
คนกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องทั่ว ประเทศไทยหรือต่างแดนนะครับก็ได้มานะครับ
ครับบนบ้านก็จะเป็น
คุณนี้ทราบข่าวว่าจะมี มาจาก
อ่านะครับก็จะคล้ายๆกับบ้านหลังอื่นครับ
ทางช่องนี้นะครับมาด้านโน้นนะครับประสานมาว่า
แต่ว่าโอ้อันนี้ลายสวยมากเลย
จะมาเที่ยว มาดูทะเลตุงนะครับ
ลายงาม
ของทะเลอีสานนะครับทะเลตุงอีสาน
ครับอันนี้ของลายปักของยางตลาด
ที่
ครับงามงามครับลายนะ
องค์พระธาตุยาคูครับ
แดดเริ่มร้อนแล้วครับ
เที่ยว ชมชิม
ตอนนี้ก็ย่างไปตามเฮือนต่างๆก็บ่ทันได้ทั่วอยู่ครับ
นะครับ ที่องค์พระธาตุยาคูแล้วก็แวะมานะครับรับ
เอ่อตอนนี้ก็ฮอดบ้านอีหยังอันเนี่ย
ดอกไม้ที่กองบริการนะครับเพื่อไปสักการะ
บ้านสามชัยนะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านสามชัย
องค์พระธาตุยาคูสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองครับ
ครับบ้านสามชัยก็จะเป็น
มาสี่สิบคนเมื่อกี้
จำหน่าย ผ้าเบียงสินนะครับ
มาสี่สิบท่านนะครับมาวันนี้คนสวยๆนะครับถ้าอยาก
แล้วก็ นี่ต่างๆนะครับนะเข้าเขาไปเบิ่งครับ
แชะก็มีนะครับ
อีกประมาณสักสิบห้านาที
อยู่ที่กองอำนวยการของพวกเราสวยๆนะครับจะแชะให้นะครับ
ครับ อันนี้ก็จะเป็น
เวลากันผู้วาวมากครับคนนะแห่งสนุก
เจ้าบาทครับเนี่ย พันเจ็ดอ๋อเป็นผ้าไหมบ่ ไหมทั้งไหม
แต่ถ้าป้ายพันเดียว
ครับ อันนี้พันเจ็ดนะครับเป็นผ้าโอ้ยครับเกิดมาสูง <laughs> ครับอันนี้จากอำเภอสามชัยนะครับ สามชัยนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับอ่าวันนี้นะครับ
ร้านแม่โอเพวาค่ะ
เจ้าของ ครับร้านอะไรนะครับ
ร้านแม่โอเพวาค่ะ
แม่โอภวัตเอ่ออยู่อำเภอใดครับแม่
อำเภอสามชัยค่ะ
สามชัยกาฬสินธุ์เฮานะครับเนาะ
กาฬสินธุ์ค่ะ
ครับผมนะครับ
แหล่งทอเลยนะคะ
แหล่งทอนะครับ
คนทอมาเองค่ะช่างทอมาเองเลยค่ะ
ครับ มาสนับมาอุดหนุนเพิ่นเด้อครับ
แม่นาอันอันนากี้ขายอันนากี้เลยบ่ได้เอากำลึงกำไรอีหยังดอกขายให้ผู้เฒ่าค่ะ
ครับ ครับ ครับครับราคา ราคากันเองนะครับเนาะ
ราคากันเอง
ครับ
ไม่ได้บวกเพิ่มราคาหน้า
อ่าเบื้องล้านนะครับอำเภอโอ้ร้านนี้ใหญ่กว่าเพื่อนได้ตั้งแต่เดินมาเนี่ย
ตามเลยค่ะเลย จ้า อยู่นำกันหลายคนค่ะ
ครับ
ร้านใหญ่จ้า ของอำเภอสามไทรค่ะ
อำเภอสามชัย
ผ้าไหมแพรวาสามไทรค่ะ
มีแต่ผืนสวยๆนะคะอุดหนุนได้นะคะ
มีแต่ผืนสวยๆนะคะดูได้ค่ะ
ครับ
นี่ก็สวยค่ะนี่นี่ก็สวยนะคะ
รอบๆครับ
ห้าลายค่ะผ้าห้าลาย ผ้าห้าลายนะคะ
นี่ครับ
ราคาเบาๆค่ะสองหมื่นห้าสองหมื่นห้าค่ะอันนี้
ครับอันนี้เท่าไหร่นะครับ
อันนี้หมื่นเจ็ดจ้ะ
หมื่นเจ็ดนะครับผ้าไหมผ้าไหมทั้งผืน ครับเอาโอเคนะครับ
ผืนใหญ่ ก็สี่ร้อยไม้ อันนี้ห้าลายสองหมื่นห้า
ครับ
อันนี้หมื่นเจ็ดราคาเบาๆนะคะนากี
ครับ นากีนะครับพี่น้องนากีครับอ่าขอบคุณหลายๆครับแม่
ทั้งคุณไปเบิ้งนะลูก
ครับผมกำลังย่างบนอำเภอคำม่วงนะครับ อำเภอคำม่วง อันนี้แม่ผ้าผ้าไหมแพรวาปันโพนบ่แม่ นะครับ อันนี้อำเภอคำม่วงครับ นะครับก็จะ
ขายได้เลยค่ะ
ครับผมขออนุญาตหน่อยนะครับ อันนี้ จากบ้านโพนบ่หรือของอำเภอคำม่วง
คำม่วงค่ะ
อ๋อ อันนี้สาวภูไทยนะครับ <laughs> ครับเดี๋ยวจะยามไปเบิงอีกนะครับ อันนี้เป็นอำเภอห้วยเพิงนะครับ อำเภอห้วยเพิง นะครับเมืองสามอ่างเมืองสามอ่าง
ปลา อาหารฝรั่งหนึ่งปลาก็มีมีแต่อาหารฝรั่งนี่แหละ
ไปจังนะอันนี้อำเภอห้วยเพิงก็จะเป็นพวก ของกินครับ อันนี้ของมาแต่บ้านใดแม่
ห้วยเพิงค่ะ
ห้วยเพิงแม่อยู่บ้านใด
น้องอีบุตรค่ะ
อ๋อน้องอีบุตรบ่
ค่ะ
อ๋อ น้องอีบุตรมาทุกคนบ่ครับเนี่ย
บอค่ะมีตำบลนิคมก็มีแม่อยู่ตำบลน้องอีบุตร
น้องอีบุตร
ตำบลคำบง
อ๋อ
มีทุกตำบล
นี่บ่
ค่ะ
ผู้ใด ผู้ผู้ใดมาขาย
แฮม แฮมคนตัวน้อยๆคนนั้น
ขอบคุณค่ะ
อันอันนี้มาจะใส่ครับแม่อันนี้
มาแต่
อำเภอห้วยพึ่งค่ะ
ห้วยพึ่งอยู่บ้านนิคมบ่
อยู่นิคมค่ะนิคมห้วยพึ่ง
อ๋อนะครับอันนี้บ้านเดียวกันนะครับ
บ้านเดียวกันค่ะ
บ้านเดียวกันผมอยู่คำบง
นั่น อย่าเว้าเลยคุณพี่น้อง
เออเห็นแล้วย่างไปหา
พี่น้องเดียวกันบ้านน่ะ
พี่น้องเดียวพี่น้องเดียว
ให้เดียวกัน
อันนี้เป็นกองเชียร์
กองเชียร์นะครับ
ห้วยพึ่ง
กองเชียร์สนับสนุน
ครับอันนี้มาอุดหนุนเด้อครับพี่น้องเด้อเนี่ย ห้วยเพิงบ้านห้วยเพิงครับเมืองสามอางครับ
เมืองสามอางด้านมาในบ่แม่นอยู่ข้างบงบ่
ครับผมอยู่บ้านปะขาว
บ้านปลาขาวนะอยู่บ้านโคกม่วง
อยู่บ้านโคงมอง
ตำบลคำบงใช่ไหมคะ
ครับ
น่าเห็นบ่
ครับห้วยเพิงก็จะเป็นเมืองสามอางครับมีอ่างห้วยสะทดนะครับอยู่บ้านคำบง ห้วยฝานี่อยู่ อ่างห้วยฝาอยู่บ้านห้วยฝานะครับแล้วก็อ่างห้วยเพิงก็อยู่ตัวอำเภอห้วยเพิงนะครับ เดี๋ยวเราไปเลาะกันก่อนครับ อันนี้เขาวงครับอันนี้ อันนี้เงินเขาวงครับ ร้านค้าสวัสดิการโอท็อปนะครับ อันนี้บ้านเขาวงนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นกระเบิง อันนี้ถ่ายได้ไหมเอ่ย
ได้ค่ะ
ครับผม
ถ่ายเลย
อันนี้ก็เป็นบ้านขายเสื้อผ้าครับ อันนี้อันนี้มาจากเขาวงเลยบ่
จ้าเขา
อยู่บ้านเลยครับ
บ้านหนองผือ
บ้านหนองผือบ่ อ๋อ ครับ ผมจะเข้าไปเรียนอยู่กาญจนะ
อ๋อเห็นอยู่กาญจนา
ครับแต่ว่าผมอยู่บ้านคำบงอยู่ห้วยเพิงครับ
ร้านก็อยู่ทางทาง แยกไฟแดง แยกไฟแดงทางขึ้นบ้านนาตะลิวนะ
อ๋อครับ
แยกบ้านนาตะลิวนะ นั่นละ
อยู่สามแยกก้อนฮอดเขาวง
แมนจ้ะ
อ๋อครับครับ
จ้ะ
อันนี้เอสอันสมุนไพรบ่ครับ
อันนี้นะสมุนไพร
ของของอันเขาวงห้าวันนี้บ่
จ้า
อ๋อครับ อันนี้เป็นอันนี้เป็นสมุนไพรนะครับ พี่น้องครับ เอาปูอันยูซิเลอร์พวกของอันนี้เอามาจากซิเลอร์ครับ
อ่า อันนี้นะบออันยูโซนยูอันหน้า เอ้ย
อ๋อครับ
เจ้าของโซนนี่เลย
อ๋อก็ไม่เป็นสมุนไพรคอกระบิด โอ้ครับครับครับ ครับ อันนี้ก็เป็นบ้านบัวขาวนะครับโอ้ยบ่แม่นให้บ้านกุชินารายณ์ติดติดภาพบัวขาว ครับ อันนี้ นะครับอำเภอก็ก็เป็นบ้าน
ชมก่อนนะคะ
ครับเอานะครับ อันนี้คือ
อ่าน
อันนี้มาแต่บ้านเลอครับ
ตำบลนาโกจ้า
บ้านนาโกบ่ครับบ่โอ้นี่ไม่ธรรมดาได้มีใบรับรอง
มี
อินทรีย์ของ
ไทยแลนด์ค่ะแล้วก็
ครับผม
ลูกประคบละห้าดาว สินค้าผลิตภัณฑ์ห้าดาว
อันนี้
รายการ
แสดงว่าเอ่อ
ได้ร้อยแปด
ตัววัตถุดิบนี่คือปลอดสารพิษนะครับแล้วก็คือได้ใบรับรองอินทรีย์จากกรมวิชาการเกษตรนะครับ
แม่ค่ะ อยากให้ลองตัวนี้ค่ะ อันนี้ยิ่งธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์สารกันบูดเราไม่ได้ใช้เราใช้สมุนไพร
โทษนะครับ
ที่เป็นสารกันบูด
เอกสารแนบท้ายโอ้ได้ได้จักชนิดครับ
อันสิบเอ็ดชนิด
สิบเอ็ดชนิดเนาะอ๋อ
ไม่ได้ มีอยู่ในนี้ถ้าถ้าไปอ่านมันอันนี้แกวง
ครับ อันนี้เพิ่ สหสขันครับ อันนี้เป็น บ้านสหสขันนะครับ เอารายงานตัวหน่อยครับ
สาแพรวาค่ะ
ครับ
ที่สหัสขันค่ะ เชิญมาแวะนะคะ มีผ้าแพรวาสวยๆมีเสื้อผ้าครบวงจรเลยค่ะ
ครับผม อันนี้นะครับร้าน <laughs> อ่านะครับ อันนี้บ้านสหสขันนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านอ่าหนองกรุงศรีนะครับ เป็นเฮือน บ้านหนองกรุงศรีนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปดูนะครับ อ่า นะครับขออนุญาตหน่อยนะครับ ครับ เอารายงานตัวหน่อยนะครับ
ค่ะคุณแม่ยาดาจำปาหาร
ครับ บ้านเฮิรน
บ้านโพนมาขายมันโพนแต่ว่าใช้บ้านหนองกรุงศรี
บ้าน อ๋ออยู่บ้านโพนบ่แม่บ่
ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าท่านในอำเภอให้มาอยู่ตรงนี้มันคำม่วงแออัด
อ๋อ
มันหลายหลัง
ครับ
ก็เลยแบ่งแยกกันมา
มาอยู่มาอยู่เฮิรนนั่นหนองกรุงศรี
มาอยู่ ศรี
นะครับ
แต่แม่
โอ้อันนี้นะครับ อันเรียกว่าครับ
มาเฝ้าเฮือนนะเพื่อน
มาเฝ้าเฮิรนเด้อเพิ่น <laughs> ครับอันนี้ผ้าใหม่ก็มาจากบ้านโพนนะครับ
แท้ดั้งเดิม
แท้นะครับ
ต้นตำรับ
ต้นตำรับ อันนี้คือเท่าเลยครับอันเนี้ย
นี่คือละ
พันห้าเนาะครับเนาะ
อันนี้เป็นผ้ามัดผมของ
ผ้ามัดโอ้มาผ้ามัดแต่ว่าอันอันนี้เป็นผ้าเบี้ยงเนาะ
ค่ะ เป็นผ้าสบายเบ้ง
ผ้าผ้าสบายเบี้ยง
ผ้าสบายเบ้งฝ้าย
ครับ
ค่ะ ที่นี้เป็นผ้ามัดผมไหม
ครับ
ผืนละหกร้อย
โปกหูเนาะอันนี้
ค่ะโปกหู
ครับอ่าครับ เดี๋ยวไปเบื้องเฮือนอื่นตอนก่อนนะครับอย่าลืมนะครับมาอุดหนุนคุณแม่เพื่อนเนี่ย
ครับ ขอบคุณค่ะ
ครับผม อันนี้ก็เป็นเฮือนสหัสขันธ์ดินแดนไดโนเสาร์เอ้อเพิ่นก็จะเฮ็ดเป็น เป็นอ่ามุ้งมุ้งฉากไอ้ยมุ้งจากนะครับ มุ้งหญ้าคานะครับกับเบื้อง อันนี้ก็นักท่อง อันนี้ก็นักท่องเที่ยวเพิ่นก็มาเลือกเบิ่งนะครับ เอ้าพ้อกันอีกแล้วนักท่องเที่ยวสามคนเนี่ยโอ้คือจังสิบังเอิญเหรอที่อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าครับอ่าจะเป็นหลังคามุงหญ้าคา เป็นหลังคามุงหญ้าคาครับ ออกแบบแบบสไตล์โบราณครับ
ส้มไหมครับคนละยี่สิบบาทเลย
นะครับอันนี้ก็น้ำส้มนะครับ <laughs> ครับร้านร้านค้านะครับก็จะเป็นอ่ามีขายพวกเสื้อผ้าเสื้อปักนะครับสินนะครับผ้าสบายเบียงครับนะครับเราจะพายางเบิงรอบๆครับอืม <coughs> ครับเป็นสินค้าพื้นเมืองนะครับ ของจังหวัดกาฬสินธุ์เฮาครับครับ
ตายแดดพอดีเลยอยู่หันยางว่าว่า
ตาก ตากจนดำหมดแล้ววะ
เออ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นเฮือนพวกขายของครับ
เดี๋ยวหลายมันจะได้ไปจุงเขาห่มแม่ตากแดดแวบๆก่อนไหม
ครับอันนี้ก็จะเป็นร้านค้าครับอืม
มันเต้นต่อกันว่าจ้า
เราจะไปหาเห็ดเขาครับพี่น้อง ครับ หิวเข่าแล้ว หิวเข่าแล้ว ครับอันนี้ ขนมโบราณนะครับข้าวโป่งครับอันนี้ โอ้คุณนะ
ยี่สิบบาท
โอ้ครับ ครับ อันนี้ข้างในตลาดนะครับ อืม มันก็จะประดับด้วยธุง ครับ นี่ข้างในตลาดครับ
ใส่แมสจะเทียง ข้อมือจัง
ของพระธาตุยาคูของเรานะครับโดยท่านประธานสมาธิก็เป็นท่านนายอำเภอกมลาไสยท่านพุทธคุณเจริญนะครับท่านเลขา